ไปไหนอ่ะ ไอเดียจะไปไหน
Coming like a Hellcat.
เจีย เช้าแล้วลูกตื่นเร็ว อาบน้ำเร็วพี่เข้ามาเร็ว ตื่นอาบน้ำ เช้าแล้วเร็ว เร็วเช้าแล้วตื่นได้แล้ว เร็ว เดี๋ยวพ่อจะไปประชุมนะวันนี้เร็วตื่น อาบน้ำเช้าแล้ว ประชุมที่ห้องประชุม เร็วจะโมงนึงแล้วเร็ว พี่มากุญแจไปเปิดห้องแล้ว ตื่น เร็ว เร็วเร็ว นะครับกำลังอาบน้ำอยู่ในห้องน้ำนะครับ กำลังอาบน้ำโอ้โห ร้องเพลงเชียร์ด้วย ร้องเพลงเชียร์กีฬาสีด้วยครับ เดี๋ยวเราจะหลอกให้แต่งตัวไปโรงเรียนนะครับ เดี๋ยวไปประชุม
ที่ไหน
เร็ว นี่ครับเปลี่ยนชุดนักเรียนนะครับ นี่มีการเต้น มีการเต้น กำลังแต่งตัวครับ นี่ครับ ซูเปอร์ฮันเลดกำลังเล่นอยู่เลยครับ มีการจัดที่นอนนอนของตัวเองด้วย ไม่นอนกับพ่อ <laughs> เราต้องเอาให้เข็ด เราต้องเอาให้เข็ดครับ ประชุมข้างห้องอนุบาลนะ
ห้องเดิมมาเหรอ
ใช่
ห้องเดิมของผอ.
มารีบใส่เสื้อผ้า พ่อต้องรีบไปประชุมนะ ต้องไปจัดห้องประชุมข้างห้องผอ.เขาจะมาดูโรงเรียน ใส่กระโปรงเลย
นี่ไงนางเงือกน้อย
ใส่เสื้อใส่กระโปรงเรียบร้อยแล้วครับ กำลังใส่ถุงเท้าครับ เนี่ย ตอนนี้ซูเปอร์ฮันเลสยังเล่นอยู่เลยครับซูเปอร์ฮันเลสยังเล่นอยู่เลย แต่งตัวสวยไปโรงเรียนแต่เช้า คนเก่ง นี่ ถุงเท้าลายอะไรลูก
ลายนางเงือกค่ะ
ลายนางเงือกด้วย เอาตัง
ค่ะ
ใส่เป๋าไว้ เอาเนี่ยเตรียมมาแล้ว น้ำก็ให้เรียบร้อยแล้ว เก่งมากค่ะ เจลนะครับ ช่วงนี้โควิดกำลังระบาดรอบที่2นะจ๊ะ เจล แมสด้วย ตัวนี้ครูแป้งเอามาให้เมื่อคืนนี้ เดี๋ยวไปขอบคุณครูแป้งด้วยเข้าใจไหม
ค่ะ
สวยงามค่ะ ซุปเปอร์ฮันเลสกำลังเล่นอยู่เลย ค่ะ เอาใส่รองเท้า
ใส่ เท้า
แล้วก็เอาไว้ตรงกระเป๋าเอี้ยมก่อนก็ได้เจลอ่ะ
พ่อทราบไหมว่าป้อมเขา คิดอยู่ตลอดเวลาว่าเขาอยากคืนสร้อยเส้นนี้ให้พ่อ
สวัสดีพ่อยังคะ
สวัสดีค่ะ
ไปไหนอ่ะ ไอเดียจะไปไหน ไปไหน
อะไรเพิ่งจะค่ำมันยังไม่ได้เช้าเลย
แต่งไว้ก่อนไง
ยังไงก่อน เอาไปถอดออกชุดอะ นะครับ โทษของการนอนครับ นอนไม่ยอมตื่น มาตื่นเอา6 โมงเย็นครับเป็นไงล่ะ เอาบ๊ายบายกล้องเลยดิบ๊ายบายกล้องหน่อย แล้วบ๊ายบายกล้องหน่อย ครับเราลาก่อนนะครับคลิปนี้ ร้องทำไม นี่ครับ มีน้ำตาร่วงครับอันนี้ครับ มีน้ำตาร่วงโอ้โหเอาถอดออกถอดออกโอ้ป้าขอโทษ โอ้ป้าขอโทษ โอ้น้ำตาร่วงครับ ขอโทษขอโทษขอโทษ ขอโทษ เอาถอดถุงเท้าก่อนพ่อ ถอดถุงเท้าก่อน ถอดถุงเท้านอนก่อนครับโอ้โหครับใส่ชุด นอนเรียบร้อยแล้วครับ
แม่โต
นี่ ครับใส่ชุดนอนเรียบร้อยแล้วครับ ฮะ ครับใส่ชุดนอนเรียบร้อยแล้วครับ เป็นไงนะครับ <laughs> บ๊ายบายหน่อย บ๊ายบายค่ะพบกันใหม่นะคะ